สวัสดีครับ ผมเด็กชายศักดิ์ครับชื่อจริงชื่อศักดิ์กระเบือ นามสกุลยันเรือเฟอร์รารี่ครับ เมื่อก่อนนี้อยู่ป.3 เรียนอยู่ชั้น2ตอนนี้ย้ายมาอยู่ชั้น7แล้วเพราะว่าชั้น1ถึงชั้น6น้ำท่วมครับ เรื่องกีฬาผมก็ชอบครับกีฬานี่ผมชอบบอลครับเพราะว่าบอลเขาตีเทนนิสเก่งครับ โรงเรียนเข้า 2:30 ผมมายังไม่ 7 โมงเลยไม่ใช่ขยันแล้วครับพ่อผมเป็นภารโรงอยู่ที่นี่ ต้องอย่างนี้แล้วครับผมก็ต้องมาช่วยพ่อเขาเพราะกว่าพ่อจะตื่นแล้วก็ต้องนู่นเลยแหละ 2-3 โมงนั่นแหละผมก็ต้องมาช่วยเขาจัดตรงจัดโต๊ะเพื่อนนักเรียนก็มีเยอะมีแยะ
พงศักดิ์
คนอย่างศักดิ์เนี่ยไม่มีใครรักเลย
ถึงเธอจะเป็นผู้ชายที่สกปรก สกปรกทั้งเรื่องจริงและในละคร หูเธอจะเป็นน้ำหนวกเกลื่อนเต็มกลางหลัง ยังไงฉันก็ยังรักเธอ ถึงพ่อเธอจะติดยา แม่เธอจะติดการพนัน
พอละมั้ง
พงศักดิ์ พงศักดิ์ พงศักดิ์มาแต่เช้าเลยนะ
โอ้
อีดีต่อจ้า พงศักดิ์
โห
ทำไมวันนี้มาเช้าจังอ่ะแล้วทำไมไม่ไปรับจัสมินล่ะ
ชื่อ คุณหนูชื่อจัสมินเหรอ
เรียนที่ต่างประเทศอะชื่อจัสมิน
อ๋อมาอยู่เมืองไทยชื่อหินโสโครก คุณหนูครับผมจะถามคุณหนูแล้วคุณหนูอย่าโกรธนะครับ
ไม่โกรธหรอก
ระหว่างคุณหนูกับโรงเรียนเนี่ยอันไหนเกิดก่อนกันครับ
พงศักดิ์เนี่ยถามให้อายเขานะ
ก็เห็นคุณหนูเก่ากว่าโรงเรียนอีก นี่อาจารย์ให้คุณครูให้เรียนนี้
พงศักดิ์ก็ต้องอ่านหนังสือเก่งๆนะคะ
ครับ
รู้ไหมเราเป็นผู้ชายเราเป็นคนไทยเราต้องอ่านภาษาไทยให้ชัด
ครับ
ลองอ่านซิเอาให้เก่งๆนะ
ครับ กอไก่นี่อาจารย์สอนไม่ใช่อ่านนะกอไก่ขอไข่นะครับ
แล้วอ่านยังไงอะพงศักดิ์
ให้อ่านเป็นเพลงครับ
อ่านเป็นเพลงอะไร
เพลงของแคทเช็ดน้ำตาครับ
แล้วมันจะอ่านยังไงอะ
กโคโค โคโคโคงเจ ชอชอซอชอยอ
อ้าวงง
ชอชอซอชอยอดอ
ต่ออันนี้ต่อ
ตอทอทอทอนอดอ ตรงดอที่ยาวๆ อ๋อแล้วก็แต่คุณครูบอกว่าตรงนี้ต้องเล่นลูกคอหน่อยหนึ่ง ทอนอดอ ตอทอทอทอนอ บอ ปอพอฟอพอฟอพอ มอยอลวอซอซอ ซอหอสารวัตรเฮ้ยไม่ใช่ นี่เดี๋ยวคุณครูมาแล้วนะครับแล้วการบ้านนี่ทำยังครับ
พงศักดิ์
ครับ
หาอะไรเล่นกันไหม
เล่นอะไรล่ะครับเวลาเรียนนี่ครับเดี๋ยวเลิกเรียนแล้วค่อยเล่นนะครับ
พงศักดิ์
โอ้ ผม ไม่
คุณเป็นผู้ชายที่ดูดีมากนะพงศักดิ์
คู่ควรกับคุณหนูนะครับผม จนนะครับ
นะพงศักดิ์ ฉันรักคุณนะพงศักดิ์ มันไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรจ้า คือไม่ว่าดูแล้วมันไม่ดีนะครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
เล่นกันครับ
ไม่รู้กฎของโรงเรียนหรือไง แบมือมาดิ ต้องโดนทำโทษแล้วล่ะ แบมือมา
ครับ อุ้ย
เอากี่ทีดี
พอแล้ว
เหรอ ไปนั่ง
ครับผม
ไป
ขอบคุณค่ะ
ยาง ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ยไปกอดผู้ชายทำอะไรเป็นอะไรรู้ไหมเนี่ย
คือ จัสมินหยอกเล่นกับพงศักดิ์อะ
หยอกได้ไงอ่ะหยอกไปนี้ได้ไงอ่ะแล้วถ้าเกิดผอ.รู้ครูโดนนะ
วันนี้ไม่ใช่ผอ.เนี่ย
สภาพนี้มึงจะให้กูเป็นผอ.เหรอ กอดอกหลับตาแล้วหันไปทางนู้นด้วย ทีหลังเนี่ย
ครู แรงกว่าคนนู้นน่ะ
เธอเป็นผู้หญิงเธอต้องจำเอาไว้มันเป็นมารยาทเดี๋ยวจะสอนเรื่องมารยาทเดี๋ยวมันไปนั่งได้แล้วนั่งเลย
นักเรียนมาครบแล้วเหรอครับ
พงศักดิ์
มาครับ
จัสมิน
มาค่ะ
เด็กชายปัญญา เอาอีกแล้ว
ไม่มาเรียนครับ
ทำไมชอบหนีเรียนจังวะ แล้วอย่างนี้นะจะเป็นเจ้าคนนายคนได้ยังไงนะ ธรรมดาเด็กชายปัญญาก็เรียนโง่อยู่แล้ว ฉันบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าให้เขาได้ขาดโรงเรียน แล้วอย่างนี้จะเรียนจบได้ยังไงจะไปทำมาหากินอะไรอย่างนี้ก็เป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียวเลยสิท่าทางเนี่ย
แล้วเราจะเอายังไงดีครับสำหรับเด็กชายปัญญานี่ครับ
ฉันจะฟ้องผอ.แล้วก็ไล่เด็กชายปัญญาออกไปซะ
โอ้ คุณครูครับ
ทำไม
อย่าไล่เด็กชายปัญญาเลยครับ
ทำไม
ถ้าไล่ไปแล้วเราจะอยู่โรงเรียนไหนแล้วครับ
เด็กหญิงมยุรามาไหมเนี่ย
ไม่มาครับ
เอาอีกแล้วแสดงว่า ขาดเรียนทุกครั้งนี่ต้องไปกับเด็กชายปัญญาแน่ๆได้ข่าวว่าชอบเล่นผัวเมียกันหลังโรงเรียนบ่อยด้วยเดี๋ยว
ครับ
จะตีเลยเด็กสองคนนี้เล่นอะไรพิเรนพิเรนมากเลยเนี่ย แล้วอีกอันนึงไปไหน
มาสายมาสายต้องโดนครูตีแน่ๆเลยมาสาย
สวัสดีค่ะคุณครู
เด็กหญิงส้ม
เอาแล้ว
ค่ะ
กอดอกเลยยืนเฉยๆโดนตีแน่วันนี้มาสาย2 วันซ้อนแล้วนับหนึ่งนับสอง
เดี๋ยวค่ะอาจารย์รักษาอยู่เพิ่งนะคะ
อะไร
พอดีคุณพ่อฝากอันนี้มาให้
ไปนั่งไป
ครูขาไม่มีที่นั่งค่ะ
ลุก เอาละทุกคนนะชิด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  นั่งชิดชิดต่อไปนี้นะหยิบสมุดออกมา
ครูขาลืมสมุดมาค่ะ
ลืมสมุดออกมานี่ ออกมานี่เลย ลืมสมุดออกมานี่เลย
ค่ะ
ทำไมการบ้านให้ทำไมลืมสมุดได้ไง
คือพอดีคุณพ่อเรียกไปธุระค่ะ
สามทีเลยกอดอกไว้นับหนึ่งนับสองนับสาม
ค่ะ เดี๋ยวคนค่ะครู ค่ะหนังสือว่า
เอาละการบ้านที่ครูให้เมื่อวานนี้หยิบออกมาส้มอ่ะนี่ไม่ได้มาใช่ไหมเอามานี่ นี่เอาไว้นี่
อะไรหนู
พงศักดิ์เอ้ย
ครับครับ
เอาสมุดให้เขา
อ๋
ทำไหมยังการบ้านทำไหมยัง
อ ทำแล้วครับ
เอาให้เขาเล่มหนึ่ง
ครับ
ไหนท่องให้ครูฟังสิการบ้านเมื่อวานเนี้ย
ปานีหาปานา มองเห็นหมาไล่ปู่อยู่ ปานีวิ่งไปดูมองเห็นปู่กัดหมาตาย ปานีก็ตกใจโดดน้ำตายในรูปู
ใคร ไปใครให้การบ้านไปเนี่ย
ก็เมื่อวานคุณครูให้ผมไปเลยครับ
ไปเลยปานีไปโดดตายในรูปู หยิบดินสอขึ้นมาและเขียนตามครู
ค่ะ
ตานี
ปานี
อยู่ในดงกล้วย
อยู่ในดง อยู่ในดงไม่ทำอะไรในกล้วยครับเนี่ย
ตานีเป็นผี
อ๋อ
มีคนมาตัด
มีคนมาตัด เอ๊ะนี่ฮอนหรือว่าอ่างกู
น้ำลายติดคอครูต่อไปเป็นวิชาสังคมนะนี่กี่เล่มเนี่ย
อ๋อเล่มเดียวค่ะครู
ไม่พงศักดิ์นี่กี่เล่ม
เล่มเดียวครับ
ทำไมไม่เอามาสองเล่มสามเล่ม
อ๋อก็
ตั้งใจเรียนไหมเนี่ยลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิ ตั้งใจเรียนไหมเนี่ย
ตั้งใจเรียนครับ
ตั้งใจทำไมไม่มีเล่มสองเล่ม
ก็ข้อไปเล่มหนึ่งนะครับ
เอาเล่มหนึ่งได้ไงทำไมไม่เอามาเผื่อไม่รู้ว่าเขาไม่มี
อ้าว
ไม่รู้เขาไม่มีเหรอ
คุณจะไปรู้ได้ไงแล้วครับ เขาทำไมทำผมอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเรียนแล้วไปเลย
ผมเป็นนักเรียนนะทำผมอย่างเงี้ย
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
พงศักดิ์
บอกไปแล้ว
แล้วการบ้านไม่ต้องส่งด้วย
มัน
ตานี้อยู่ในโรงกล้วย
ออกโกงออกแน่ไม่จำเป็นหรอกไม่อยากเรียนอยู่แล้ว
ไปเลย
ศักดิ์
อะไรอ่ะ
จะไปไหนอ่ะ
ออกไปอยู่สวนกุหลาบดีกว่า เรียนมาไม่รู้กี่ปีแล้วกูไม่เคยเจอมีเหรอตานีอยู่ในโรงกล้วย
สภาพนี้จะอยู่สวนกุหลาบสวนมะลิก็ให้ได้อยู่จะสวนมะลิ ไปเลยออกไปเลย
ออกอยู่แล้วทุย
เอาละ ฮะ
โอ้ยดีเลย
โอเคลูก
กลับบ้าน
แล้ว อย่าลืมทำการบ้านนะนี่เก็บไปด้วยนี่เก็บไปให้หมดเลยนู่นน่ะฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยทำงานอึดอัดที่จ้าอายุมากแล้วเนี่ยเร็วๆหน่อยทำเร็วๆหน่อยไม่ได้ยังไง
นี่ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา
ทำเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยทำเร็วๆ
ลูกผมเมื่อกี้เนี่ยไปฟ้องว่าคุณครูสอนอะไรอะไรตานีอยู่ในดงกล้วยเลย
อ๋อนี่คุณพ่อ
มาร้องไห้เสียใจอะไรนะ
อ๋อนี่พ่อพงศักดิ์
แต่ไม่เป็นไรแล้วครับผมถือว่าเด็กก็ไม่ตั้งใจเรียน
เด็กเขาไม่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วคุณเป็นพ่อไม่บอกไม่สอน
ครับผม
เขาทำงานอย่างนี้ออกไปดีกว่าไปออกไป เลยไปไปเลยไป ออกไปเลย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 เก็บเลยเอามานี่มานี่ไม่ต้องทำงานแล้วไปไปไป ไปไป
อ้าว
เอาครูพันโลงกันนะ
ผมมาพูดเฉยๆว่าลูกผมผิดตรงไหน
มันเป็นหลักสูตรใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการตานี้อยู่ในดงกล้วย
อ้าว แล้วคุณก็บอกเด็กก็ดีคุณไม่ไล่เด็กทำไมเล่า
ไม่ได้ไล่เด็กเขาเรียนโง่
ได้ผมจะกับลูกผม
ไม่ต้องพูดออกไปเลย
วันไหนผมเป็นสสผมจะไม่มาหาคุณ
ลองเป็นยึดทรัพย์
ครูขาหนูกลับบ้านก่อนค่ะสวัสดี
เฮ้ยรีบกลับไปไหนอ่ะ นี่แจัสมินกลับก่อนนะ
เจสมิน โอ้ยรอส้มก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส้มเดี๋ยวมานี่ส้มมานี่สิ
ค่ะครู
เดี๋ยว ไปดูหนังกับครูไหม ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกครูนะเรียกพี่เข้าใจไหมไป
ครูไปด้วยดิ
ไปดูหนัง
อยู่ไหนคะ
ไปเดี๋ยวไปดูหนังกับครู
ส้มระวังตัวนะ
ไปดูหนัง
ดูอะไรดีอะคะพี่
องค์บากไหม ผมบอกเขาว่าไอ้ยอดเนี่ยมันเล่นดีนะไอ้ยอด หนังมันเก่าแล้วเนี่ยหรือว่าจะเอา
มัน ดูไปแล้วดูไปทิ้งแล้วค่ะ
ต้องถามมันมีใครแนะนำหนังใหม่ๆบ้างไหม
เฮ้ยอะไรอะ
น้องเดินตั๋วอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยว
จะพาแฟนมาดูหนังครับก็มี
อ๋อยังครับยังฉายอยู่ยังไม่หมดรอบเดี๋ยวก็จบแล้วครับ
เรื่องอะไรครับที่ฉายอยู่
อ๋อบริการหน้าเหลี่ยมครับ
โอ
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวดูเรื่องนี้
้
อ่ะ
ก็ได้เดี๋ยวดูเรื่องนี้ก็ได้
ครับผมจบแล้วครับ
โอ้บริการหน้าเหลี่ยมจบแล้วครับ
ครับผมหลีกทางนะครับทุกคนออกครับ
คนเยอะด้วย
นะครับนะครับ
นี่ไปดูหนังมาแล้วเพิ่งตื่นพี่
อะไรครับ
เห็น
เอาคน
ครับทั้งโลกมีคนเดียวครับ ตั้งแต่หนังเรื่องบริการหน้าเหลี่ยมเข้าเนี่ยคนดูเหงาเลยครับซบเซาเลยครับ
เอาหนัง
ดูเหมือนป่าช้าครับ ไม่เหมือนเรื่องนี้ครับเนี่ยโอ้โห ลงแทบแตกครับ
มัมก็ผู้กำกับไม่เหรอพี่
ครับก็ไม่ใช่เรื่องแล้วครับผมว่าดูแตกกว่าเขาบ้างนะครับ
ทำไมไม่เรื่อง
เอาผมแนะนำไงคุณผมแนะนำไง
เป็นไร
แนะนำได้ไงแนะนำแบบนี้
อ้าวก็หนังไม่ดีไงก็คนดูคนเดียวนี่ไง
ไม่ดูไม่ดีไปพูดทำไมมันไม่ดี
เอาก็อย่างดีเขาต้องเชียร์ให้ดูดีสิ
ผู้จัดการครับ
ผมก็ได้ลูกค้าแล้วคุณ
ผู้จัดการครับ
นี่นะครับ สวัสดีครับ มีอะไรเท่ง
เด็กของคุณครับเชียร์หนังให้ผมแบบไม่ได้เรื่องเลยครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะผมอยากให้เขาดู
นิสัยไม่ดีเลยครับ
กี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วฮะแต่ลูกค้าคุณเอาไปผมใช่ไหม
เดี๋ยวเฮีย
ไม่เข้าใจใช่ไหม
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เป็นถึงผู้จัดการไม่ได้ฟังเหตุผลเลย
ไปออกไปเลยไปไม่ต้องทำกับผมออกไป
นี่ผมไม่ได้ผิดเลยนะครับ
ผมบอกแล้วกับลูกค้าต้องเป็นหนึ่งตลอดออกไปยังไม่
อะไรวะกี่ตัวกี่ตัวถูกไล่ออกกู
ไอ้เท่ง
ครับ
ใครเอาหนังเรื่องนี้มาฉายเนี่ย ฮะผมถามว่าใครเอาหนังเรื่องนี้มาฉาย ฮะ ผมบอกตั้งหลายครั้งแล้วอะ มันไม่ทำเงินหนังบ้าบอเลยวิ่งแก้ผ้าแก้ผ่อนเนี่ยฮะ
เนี่ยผมบอกเขาแล้วนะ
อย่าเอาเข้าในโรงเด็ดขาดอัปมงคล
มันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
อย่าให้เห็นอีกนะ
ผมว่าฉายวันนี้ฉายแอบอย่างเดียวแล้วครับ
เอา นี่ใครมาฉายอีก
ก็คนดูเรียกร้องว่าอยากจะดูอีกครับ
อย่าเอามาฉายอีกสองเรื่องนี้อย่าเอามาฉาย เรื่องนี้ได้ตังค์นี่ นี่เรื่องนี้ไป
อ้าวนี่ไม่ให้กลับมาทำเหรอ
ไม่ต้องละออกไปเลย
ใจดำนะแท้หนูยังเรียกกลับมาด่ารอบสองอีกเอา
อย่าติดให้เห็นนะไอ้หนังเรื่องนั้นน่ะ บริการอะไรอ่ะอย่าให้ผมเห็นอีก
หาอย่างอื่นครับร้องคาราโอเกะดีกว่า
ไป เดี๋ยวแลกเหรียญหน่อยครับ
ได้ครับ ใครไปห้ามมันเนี่ย ร้องเลยครับ
ครูคะร้องค่ะ
ร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็น
เต้นแรงได้ครับ
ไปไม่ได้ก็ฟังได้ตา ออกตายนักเล่นเพลง ก็ร้องหาแต่เก่ง
พอเลย
เกิดละเลงพุทธพิษโพภะยังไม่จบเพลงค่ะ
ปิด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  ปิดไปเลยไปเลยไปเลย ฮะ
อะไร
เอามาเล่าดิสนรครับ
สรคืออะไรครับ
อะไรเนี่ย
สารวัตรนักเรียน
ทำมันเรื่องอะไรครับนี่ผมเปิดผม
ใบอนุญาตเปิดไปได้แล้วก็คุณให้เด็กต่ำกว่าอายุ15เขาได้ไงเนี่ย
ผมเป็นครูผมไม่ผิดนะครับผมเป็นครู
ที่ต่ำกว่า 15เนี่ย
ไม่คุณเป็นครูคุณนำนักเรียนเข้ามาได้ไงอะ
มากับครูค่ะ
ผมไม่ผิดอยู่แล้วผมมากับนักเรียนผมไม่ผิดอยู่แล้ว
ไม่นี่ผมเปิดหลายปีแล้วนี่
ก็นั่นน่ะสิผมก็เป็นครูนะผมไม่ผิดนะเนี่ย
อ้าว
แล้วอะไรมาดูอะไรกันเนี่ยทำไมไม่เรียนกัน ดึกดื่นแล้วไม่เรียนกันพาผู้ปกครองมาคุยกับผมด้วย ตั้งใจเรียนไม่ใช่มาดูกันอย่างนี้ ว่ายังยิ้มอีกเอ้า ไม่มีรถลาวาศอกเลยแต่ละคนใครพามาเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
ทำไมต้องโห่กันอย่างนี้ด้วยอ่ะ ทำไมต้องโห่อย่างนี้ด้วยทำไมต้องโห่กันอย่างนี้ด้วยล่ะ เอามาช่วยสิลง
ไม่ผมบอกพี่ตรงๆว่าพี่ไม่เหมาะกับอาชีพนี้หรอกอย่างพี่ปั่นสำล้อดีกว่า
เป็น
จริงๆนี่พูดจากใจจริงนะ
ลง เนี่ย ไม่เล่นไม่หนุกแล้วเนี่ยมัน
ผมก็ไม่ตลกกับพี่แล้วไงว่ามันไม่เหมาะกับอาชีพอย่างนี้
ไม่ตลกอยู่แล้วหมายความจริงเหตุการณ์นี้หนูต้องเข้ามาช่วยพี่อยู่แล้วพี่หมาก็ต้องเข้ามาช่วยไอ้ส้มเหมือนกัน
ไหม
นี่พี่ป่ะเนี่ย
เอาก็พี่ไง
ก็ต้องเห็นก็ทำพี่ป่ะเรา
เอา
นี่เด็กรุ่นไหนโมโหพี่อย่างนี้แล้วมันไล่พี่ออกอย่างนี้ได้ไงเรา
ก็พี่ก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆไง
ไปเลย
ไปก็ได้ผมบอก
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอาครอบครัวไปด้วยนอนอยู่ข้างหลังอะ
คุณผู้ชมครับ นี่คือคุณมาลาภรรยา และน้องงงเฮงลูกรักของคุณเท่งครับ หน้าตาอาจจะดูแปลกไปนิด
เมียหรือป้ามันก็ไม่รู้เนี่ย ไปเลย
นี่ทำตัวไงนี่มาทำงานเอาลูกกับเมียมานอนกองกันเกะกะเนี่ย
เมียวะเนี่ย
ไม่อยู่ก็ได้ไปลูกไปหางานอื่นทำก็ได้ ชีวิตพ่อมีอุปสรรคลูกเอ้ย อยู่ไปว่ามีคน ไป
ไป
ตามภาษาของเรา
พาป้าไปด้วยกลับไป
อุ้มลูกน้อยกลอย ร้องลูกร้องลูกร้องลูก เป็นไรหรอก พ่อคนนี้จะยืนหยัดจะสร้างอนาคตกับลูกอุ้มลูกน้อย
ปรบมือด้วยครับ ถ้าจะไปไม่รอดคือร้องเพลงก็ได้ร้องไห้ทุกที
แน่
ยังมีการแข่งขันอีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับจะมีการแข่งขันกินกล้วยไข่กันด้วย
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวจัดฉากกันหน่อยค่ะ
หนึ่งเพลงสั้นๆจัดฉากก่อนนะครับอ้าวเพลงมา